เอาถ่ายรูปเอาถ่ายรูปไปให้เมียดู
เพื่อนรักเพื่อนรัก
ครึ่งครึ่งแก้วเอาถ่ายรูปไปให้เมียตัวเก่าดู
รู้แล้ว
ชนยัง
พี่น้อยมันแอบถ่ายรูปตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวป๋าจะพาฝากมาฝากตัว
เออเนี่ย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 
เออเออเออพี่น้อย
น้อยเนี่ยน้อยนะ
พี่ส้ม
อย่ามัวเด้
ชวนแก้วกับข้าวเหนียว
ชน
ฮะ
ครึ่งแก้วมาพี่หมดครึ่งแก้ว
พี่ตาห้องจืดไป
เหมือนเหมือนเหมือนใคร
พี่ตาครึ่งแก้ว
ใครใครใคร
พี่ตาใช่มาหลายคนจาก
ใครนินทากูกูจะฟ้องเลย
ถ่ายรูปไอ้บ้าแก้ว
ว่าไปแล้วพี่ พี่เปิ้ลอยู่อย่างนี้
พี่ด้วยพี่น้อยด้วยเร็วๆ
หนูตามทันวางไว้ก่อนตามทัน
ใครใครนินทากู ฟ้องพลคอมมาเลยเออ
ตอม
ป่าเซียงแล้วเนอะ
พอ
พลคอมเลย
ฟ้องฟ้องพอลอคอมพอลอยายไม่ใช่พอล
เออ
อ่
อคอม
อ๋อมาถ่าย
า
อะไร
รูปก็เลย
เออ
พอแล้วค่ะมันมีตรงอะไร
ฟ้อง
เรียกมันแล้ว
รู้มา
เดี๋ยว
เออนี่ไง
ป่า
ครึ่ง
นี่ไง
ไปฟ้อง
แก้วยัง
ป่าไปฟ้องรปภ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยน้อยอย่างเดียวอ่ะน้อยอย่างเดียว
ครึ่งแก้วก่อน
น้อยอย่างเดียวเนี่ย
งั้น
หัวขนาด
ครึ่งแก้วครึ่งแก้ว
น้องต้อมมา
อะไรนะชื่ออะไร
ตั้มอันนาเรียก
ครึ่งแก้ว
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวครึ่งแก้ว
อันนาเรียก
แก้วอย่าเพิ่งหมด
เนี่ยดูเนี่ยดูเนี่ย
หมดได้อยู่
วางไว้ก่อน
ครึ่งแก้ว
อีตั้มนั่งนั่งนับดาวแล้ว
ครึ่งแก้วหมดแล้วครึ่งแก้วไปแล้วเนี่ย
สมสมพี่ติ๊ก
พี่ติ๊กครึ่งแก้ว พี่ครึ่งแก้วครึ่งแก้วครึ่งแก้ว
เอ็มไม่ได้ไม่ได้
ก็พี่หมดแก้วไงหนูกินครึ่งแก้ว
สมพี่พี่
ตอนนี้มันลุกไว้
พี่พี่ไปพี่หมดแก้วครึ่งแก้ว
เขาบอกให้ครึ่งแก้ว
ห้าโมง
ครึ่งแก้ว
ห้าโมงสตาร์ทโต
ใส่แบตกี่ก้อน
อัดวิดีโอไปให้ไผพอ
ก็ก็เดี๋ยวจะเป็นหลักฐาน
ครึ่งแก้ว
ถ่ายอะไรไม่มีแต่เก่าพอ
หลักฐานไง
เออ
ไม่ได้ถ่ายให้
ดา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 
ถ่ายยังอันนี้ถ่ายยัง
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
ถ่ายแล้วไง
ถ่ายเต็มหน้าเลยเหรอแม่
ได้ครึ่งแก้วหมด
ทาย
โอเคโอเคโอเค
แก้ว
ก๊อฟอ่ะก๊อฟก๊อฟก๊อฟแก้วยัง
เออเออก๊อฟเหรอ
เช็คก๊อฟดิเช็คก๊อฟดิ
ทำไม ฮะ
สะพายกระเป๋า
อันเนี้ยเออ
ตายแล้ววันนั้นมันเป็นบ้าน เดี๋ยวเราจะถ่ายได้เลยอ่ะ
ไม่ได้ จะไปไหนบ้านตัวเองอยู่พัทยาอย่ามาไอ้นี่
แล้วสตาร์ทได้ยังเนี่ย
โอ้สาวงามไปว่ายน้
ว่ะ ดู
ดู
ตัวอย่าง
ฮะ
ตัวอย่างที่ดีน้ำแข็งกับบอลเหลือง
อะไร อะไร
เออดิน้องเนี่ย
อะไรโอ้โห
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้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 อยู่ได้อยู่
ไปไหมลูกสระว่ายน้ำใหญ่ด้วย
ได้อยู่ได้อยู่ไปว่ายน้ำกับน้อง
โอ้ได้ได้อยู่ได้อยู่
ดูขาน้องมัดเป็นมัดเลย
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้โหเสีย
เออ ใส่ข้างในก็ได้ลูก
โอเคโอเค
อืม
ได้ใส่ข้างในก็ได้
เอาหนูเอาการ์ดไปหนูเอาการ์ดไป
เขาใส่เรียบร้อยแล้ว เองอย่ามาขัดใจลูก
ฮะ
เออเออ
มาจากไหนอะตัวเล็กเนี่ย
เดี๋ยว
ตั้ม
พาไปพาไป
ตั้ม
แต่พี่เห็นตลอดเลย
บอกก่อนนะ ต้อง take shower first
เค้ก
จะได้ ลูกสาว
take shower first ไอ้สัส
อยากได้ลูก
ตายหรือยังกับฝรั่งเนี่ยนะ
ตาย
ตายหรือยังตายหรือยังไอ้เหี้ย
เข้าใจเลยเพราะว่าน่าจะเป็น
มันมีการเช็คด้วยนะ
take shower first
เช็ค for first
อ้าว เวลาเราถ่ายวิดีโอไม่มีใครคุยอะไรกันเลย
สวัสดีครับ
ถามว่ามีทะเลาะกันไหมมีนะฝั่งนี้
ไอ้ซานบอกอู้มันมีใครอู้อะไรเนาะ
เฮ้ย
เออ
ชนินนะ
ใช่ไง
ไอ้อู้เมียดูเด้อ
ของพี่นี่นาน
ใช่ น้อยเนี่ยจะเงียบเลยเห็นไหม
ทะเลาะกันดีดีๆฝั่งนี้ พวกพี่นานๆที
เออมันกลัวมันพรบคอม
อันนี้ทุกวัน ทุกวันด่ากันทุกวัน
โอ้โห
แต่ก็อยู่กันได้ก็อยู่กัน
โอ้โหโอ้โห
ไม่กลัวฮัน
โอ้
ร้องอะไรเยอะนะ
ย
ทาริทามันมันพูดสอง
พอ